อ่า เราไปที่บ้านนะ
โอ้ยไฟส่อง
ขอกล้องนี้เลยนะคะ
เอาไว้ในรถเลยดีกว่า
ขอกล้องนี้เลยนะคะ
พี่เนทขาขอฝั่งนี้หน่อยลูกพี่เนทขาเอากล้องนี้หน่อยลูก
หนึ่งสอง
ครับ bye bye อ่ะพี่มี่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 ถ่ายหน่อย พี่มี่จะกลับบ้านแล้ว พี่มี่น่ารักเออ พี่มี่ยิ้มหวานลูกยิ้มที่สวยเอ้ย หวานมากลูกเอ้ย โอเค bye bye
บายบายพรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้ไปด้วยบอกบอกพรุ่งนี้ไปด้วยแล้ว
ไปกันนะพรุ่งนี้ไปกันเยอะๆนะคะ